สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันพาเพื่อนๆมาอยู่ในบรรยากาศวันเช็งเม้งค่ะ วันเช็งเม้งหรือว่าเทศกาลเช็งเม้งนะคะ ความสำคัญของวันเช็งเม้งคืออะไรนะคะ และในปีพุทธศักราช 2566 นี้นะคะ วันเช็งเม้งตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ และคนไทยเชื้อสายจีนนิยมไหว้เช็งเม้งกันในช่วงไหนนะคะ ติดตามฟังในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ก็จะรู้จักกันดีเลยค่ะสำหรับวันเช็งเม้งหรือว่าเทศกาลเช็งเม้งนะคะ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญแล้วก็มีความหมายมากๆเลย ถือว่าเป็นวันที่ได้แสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ และในปีพุทธศักราช 2566 นี้ วันเช็งเม้งหรือว่าเทศกาลเช็งเม้งจะตรงกับวันที่ 5 เมษายนค่ะ ซึ่งวันเช็งเม้งไม่จำเป็นต้องไหว้ตรงวันก็ได้ค่ะ ตามความเชื่อนะคะ บางครอบครัวก็เริ่มไหว้ก่อนหน้านั้นประมาณ 2 สัปดาห์วันไหนก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าศาสตร์ซุงฮุงค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปฟังกันก่อนค่ะว่าวันเช็งเม้งคืออะไรนะคะ เช็งเม้งเป็นเทศกาลที่คนจีนไปไหว้บรรพบุรุษณที่ฝังศพ หรือฮวงซุยในช่วงเดือน 3 ของจีนค่ะ โดยคำว่าเชงแปลว่าสะอาด บริสุทธิ์ ส่วนคำว่าเม้งแปลว่าสว่าง คำว่าเช็งเม้งก็คือช่วงเวลาแห่งความแจ่มใส ท้องฟ้าใสสว่าง เนื่องจากเป็นช่วงเวลาในฤดูใบไม้ผลิของจีน ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มสวยงามนะคะ จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปไหว้บรรพบุรุษณที่ฝังศพแทนการไหว้ป้ายวิญญาณในบ้านค่ะ วันเช็งเม้งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญมากที่สุดของชาวจีนเลยค่ะ เนื่องจากเป็นประเพณีที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของชาวจีนนะคะ โดยก่อนวันพิธีนะคะ เราก็จะมีการมาทำความสะอาดบริเวณหลุมฝังศพของบรรพบุรุษก่อนนะคะ และเมื่อถึงวันเช็งเม้งก็จะมีพิธีการเซ่นไหว้อาหารข้าวหวานที่หลุมฝังศพ เพื่อรำลึกถึงบุญคุณ คุณงามความดีของบรรพบุรุษ และเป็นการส่งอาหารให้บรรพบุรุษทุกปีเพื่อมิให้ท่านอดอยากเมื่อไปอยู่อีกภพหนึ่ง หรือเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนั่นเองค่ะ การทำพิธีเช็งเม้งจะให้ผู้อาวุโสเป็นผู้นำกราบไหว้ และเมื่อเทียนใกล้หมดก้าน แล้วก็ให้ลูกหลานตีวงล้อมเผากระดาษเงินกระดาษทองเป็นการกำหนดขอบเขตว่า สิ่งเหล่านี้ลูกหลานส่งให้บรรพบุรุษครอบครัวนั้นๆ เป็นการเฉพาะเพื่อป้องกันการแย่งชิง และผู้ตีวงล้อมจะต้องเป็นลูกหลานเท่านั้นนะคะ เมื่อเสร็จพิธีนะคะ บางครอบครัวลูกหลานก็อาจจะนั่งรับประทานอาหารกันต่อเพื่อแสดงความสมานสามัคคีต่อบรรพบุรุษค่ะ และในปี 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ วันเช็งเม้งก็จะตรงกับวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้สวัสดีค่ะ